คนที่เชื่อเรื่องกรรม ย่อมได้เปรียบกว่าคนที่ไม่เชื่อ ย่อมสามารถอดทน รับความทุกข์ยาก ลำบาก ความผิดหวัง ความขมขื่น และเคราะห์ร้ายที่เกิดแก่ตนได้ เพราะถือเป็นกรรมที่ตนได้ทำมา ไม่ตีโพยตีพาย ว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม โอวาทธรรม ของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม
คงจะเคยตั้งใจใฝ่ฝัน อาจจะคิดถึงวันข้างหน้า อาจจะเคยมั่นใจในวันเวลา อาจจะหวังว่าเป็นไปดังตั้งใจ ตัวเองคิดเดาเหตุการณ์ อาจจะฝันให้เป็นดังเก่า อาจจะเคยโชคดีแต่ขอให้เรา อย่าไปเมาว่ามันจะเหมือนเช่นเดิม วันนั้นที่เคยฝันกันไว้ดี วันนี้อาจจะผิดหวังก็ได้ แต่ขอให้เราฝันกันต่อไป วันใด สักวันความฝันก็คงจะจริง